ฟังเสียงลมหนาวคือเสียงว้าว
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับชาลีซาวครับ วันนี้นำเจ้าของดีเมืองชัยภูมิครับ จากค่าย First Amp Pro นะครับ หรือเราเรียกสั้นๆว่า FA นะครับ วันนี้นำเสนอในรุ่นนะครับ ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ Power Amp สี่ Channel นะครับ ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับ เรามาดูขุมกำลังของตัวบนนะครับ ก็คือ Power Amp สอง Channel จากค่าย FA นะครับ ในรุ่น ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้สำหรับ แปด โอห์มนะครับ แปด โอห์ม ช่องละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ต่อช่องนะครับ แปด โอห์มนะครับ โหลดได้ถึง สอง โอห์มนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวบนนะครับ โหลดได้ถึง สอง โอห์ม ก็คือ สามพันหกร้อย วัตต์ ตามรุ่นเลยนะครับ สามพันหกร้อย วัตต์ บวก สามพันหกร้อย วัตต์ ที่ สอง โอห์มนะครับ ก็คือโหลดข้างละ สี่ ได้สบายๆนะครับ ในรุ่น ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็คือ Power Amp สี่ Channel ตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ Power Amp สี่ Channel นะครับ ในรุ่น ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวนี้ แปด โอห์มนะครับ แปด โอห์ม ช่องละ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แปด โอห์ม ช่องละ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ สอง โอห์มนะครับ สอง โอห์ม ลงได้ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์ต่อช่องนะครับ สอง โอห์ม สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์ต่อช่องนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Power Amp สี่ Channel ที่โหลด สอง โอห์มได้นะครับ สองตัวนี้โหลด สอง โอห์มได้ทั้งสองนะครับ โหลด สอง โอห์มได้ทั้งสองนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ สำหรับตัว สอง Channel นะครับ ตัว สามพันหกร้อย นะครับ Input ก็จะเป็นมีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวมี jack phone ให้นะครับ jack phone ให้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม mono ให้นะครับ สำหรับ Output ก็เป็น Speakon และก็ดำแดงบวกลบให้นะครับ สำหรับ สอง Channel นะครับ ตัว สามพันหกร้อย แล้วก็สำหรับตัว สี่ Channel นะครับ ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับ Input ก็จะเป็น jack phone ให้นะครับ ทั้ง สี่ ช่องนะครับ ส่วน Output ก็จะเป็น Speakon ให้นะครับ Speakon แล้วก็มีดำแดงบวกลบให้เหมือนกันนะครับ สำหรับ Output แล้วก็ Input ของทั้งสองรุ่นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ อ่า วันนี้จะเสนอรุ่นนะครับ ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ เราฟังเสียงกันนะครับ
อย่าร้างเมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้า ยายอินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้ง อยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอให้น้องแป้งนวลแห่งทิ้งแห่งใจ ได้เงินรีบกลับไวไววินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
โอเคครับ สำหรับน้ำเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ผ่านเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงดีครับ เสียงดีนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้สำหรับวันนี้ชาลีซาวมีราคาพิเศษสำหรับคนที่สนใจนะครับ ในรุ่นสอง Channel นะครับ ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ วันนี้เสนอราคา สามพันหกร้อย ค่าตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ไอ้ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สภาพสวยๆนะครับสำหรับ ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับ เป็นโปรแกรมสี่ Channel เหมือนกันนะครับ เป็นสี่ Channel นะครับ โหลด สอง โอห์มได้เหมือนกันนะครับ เสนอค่าตัวอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สุดคุ้มทั้งสองรุ่นนะครับ สุดคุ้มทั้งสองรุ่น หรือใครจะไปแพ็คคู่นี่สบายๆนะครับ แพ็คคู่นะครับสำหรับฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ชาลีซาวขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บ่มีของขวัญ นอกจาก